My heart's been ripped wide open. So many mixed emotions. It's like I finally noticed I've been set free. I've been set free.
อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้กำลังจะเตรียมตัวไปแคมป์ day camp กันนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะไปเตรียมตัวเตรียมอาหารก่อนนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย มาม่าไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่ายังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็เตรียมของนะคะ ที่จะไป day camp กัน นี่แล้วก็วันนี้ที่ day camp นะคะ เราจะไปเปิดโล่ YouTube กันด้วย ได้มาแล้วนะคะ จริงๆมันก็คบมาประมาณเกือบครึ่งปีแล้ว เพิ่งทำเรื่องขอไปนะคะ แล้วก็ได้มา เดี๋ยวจะไปเปิดกันที่แคมป์นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนค่ะ ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทาปากสีนูดๆนะคะ แล้วก็แก้มก็อ่อนๆนะคะ มาม่าใช้เป็น Lip and Cheek Matte ของแบรนด์ Freya นะคะ จริงๆแล้วก็คือทางแบรนด์นะเขาก็เจ้าของแบรนด์นะคะ เขาก็เป็นแบบแฟนของช่องบ้านนากาชิม่า เขาก็เลยส่ง ของขวัญมาให้มาม่านะคะ แล้วมาม่าก็ใช้แล้วก็ติดด้วยชอบใช้ด้วยนะคะ ชอบที่สีปากมันแบบเป็นนูดๆนะคะ สีปากมาม่าใช้เป็นอันอ่อนที่เป็น Sandy Wood นะคะ F03 ส่วนสีแก้มชอบใช้เป็น Rosewood F06 นะคะ ที่มันดูจริงๆมันแมทแต่ว่าปากดูชุ่มๆ เพราะว่ามาม่าใช้ ลิปมันทาไปก่อนนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วบำรุงเอาไว้มันก็เลยแบบดูชุ่มๆ จริงๆทาไปแล้วแหละรอบหนึ่ง <laughs> แล้วก็ทำเป็นกลมๆนะคะ แดงเรื่อยๆปัดขึ้นไปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แต่งแบบง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็แต่งหน้าเสร็จก็ไปเข้าครัวเตรียมของกันค่ะ กล่อง น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มีฝาปิดด้วย เดี๋ยววันนี้จะหมักในนี้แล้วก็ยกไปทางแบบนี้เลยนะคะ หมักเอาไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวเอาไปใส่ cooler box แล้วก็หมักไประหว่างทางนะคะ <laughs> สัก1 ชั่วโมง แล้วก็พอไปถึงก็ย่างได้เลยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ มี3ชั้นหั่นบางๆนะคะ เดี๋ยวเอาไป ย่างโรยเกลือพริกไทยด้วยค่ะ แล้วก็ ฮอทดอกนะคะ ไส้กรอกของเด็กๆค่ะ ลืมเลย เมื่อวานมาม่าซื้อหอยเชลล์ด้วย ว่าจะเอาไปย่างกับเนยนะคะ เดี๋ยวเอานี้ไปด้วย วันนี้ไม่ได้กินแบบมีธีมเลยนะคะ แบบอยากกินอะไรก็กิน <laughs> อยากซื้ออะไรมาก็ซื้อ เสร็จแล้วนะคะ ของย่างค่ะ
これだよね、これだよね。いや、知らんけど。 <laughs> 君がやったんや。これやんもやった。
ดริงก์ね。
うん。
นี่นะไปปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
うん。
履かなくていいってママに言われた。
うん、これはまずそっちの方がいいよ。これは後でやる。
ママに履かないで。
うん。あ、見える見える。
あー、もう冷たい。
見て。
ねこ。
うん。
ママに裸足できてって。
前上にポンと入る。
ありがとう。ありがとう。
あれ
魔法
袋水筒用袋このやど
魔法の言葉。
いいよ、もう一
อันนั้นอะไรครับลูก
ลองเงิน YouTube ครับ
ログンYouTube か。
เรื่องเงิน YouTube วันนี้เราจะไปเปิดกันเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ ไป let's
パンのパワ
Go.
ー。
go เย้
珍しいでしょ、サングラス。
เอา <laughs> มีคนอยากพูด
ね、パパ待って、まだ椅子の上に。
I don't think they running at my pace. Jordan 1s, gotta keep 'em laced. If she
ถึงแล้วนะคะ
灰皿。
เกือบเที่ยงแน่ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีที่กางเต็นท์หรือเปล่า
本当は
วันไหนแดดดีนะคะ อากาศดีๆ
これと
คนญี่ปุ่นก็จะมา
が
กางเต็นท์ตั้งแคมป์บาร์บีคิวกันนะคะ
肌色で。
อันนี้เป็น day camp แบบว่ามาเช้าเย็นกลับนะคะ ไม่ค้างคืนค่ะ
To talk, I just got way too much at stake. They been trying to get me, I'ma get 'em out of way. I said I'ma do it, I'ma go and get it back. We got in a whip, then I went and hit the dash. I've been thanking God for this life that I done had. I don't need opinions, dog, I only need the facts. I don't think they running at my pace. Jordan 1s, gotta keep 'em laced. If she bad, I might have to get a taste. Whip go vroom, all set I'm on it.
テープ塗ったらこれをじゃあ分かった。
อันนี้เป็นแผนกบาร์เทนเดอร์นะคะ
なっちゃん。
น่าจะ
これ。
いや、どんどん、はい、こういうのも。はい。あ、これやばいね。じゃあこっちは
はい。
乾
乾杯。
乾杯乾杯乾杯
杯
一人だけ
乾杯。
เย้
水筒じゃない。
うん。
大きい。
じゃあこの後もちょっと頑張って、一歩と。
本当に硬いやつ。
ดูเด็กน้อยเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยเหนื่อยเหรอครับลูกฮะทำอะไรเหนื่อยอ่ะ <laughs>
草むしりか。
むしゃり。
อ๋อ เมื่อกี้เขาถอนหญ้า เขาช่วยถอนหญ้า
草むしりか。
<laughs> พูดผิดด้วย
頑張れば1000円。
ไหวไหม
目指せ1000 円。
前はない。
ไม่ไหวแล้ว <laughs> สู้ๆ
ああ、やっぱりこれが天国ね。
จุดไฟครับ
でしょ。頑張ればまた。
นายาซัง เย้
ใครที่เล่น IG หรือว่า Facebook นะคะ ก็เข้าไปติดตาม IG แล้วก็ Facebook ของบ้านนากาชิมะได้ค่ะ มาม่าอัพสตอรี่ลงทุกๆวันเลยนะคะ
じゃあお花を焼いてみたらどうなる？なんで煙が出る？お花。さよならお花。
みんな。
え、俺に。
どうぞ。
私は修行に。
どうぞ。
みんな悪い？
あ、糸やった？あ、パパやってくれたよ、これ。
いただきます。
うん。
お、うまい。
ね。
ね、めっちゃ熱い。
ขอบคุณหนึ่งแสน
コクヌセン
ซับนะคะ
สามค่ะ 10 万人突破
จืมานีโลนี่โลเงินขอบคุณค่ะ
突破しました。
เย้ เย้ เดี๋ยวจะมาเปิดโล่เงินนะคะ
10万人突破の盾をいただきました。ありがとうございます。イエイ。おめでとうございます。これも全部皆さんのおかげです。みんな見てくれてありがとうございます。イエーイ。
皆さんありがとうございます。
もらいました。ありがとうございます。これからも
高評価をね、してください。高評価。
頑張ります。次はね、
ぜひ
金の盾
ツイッター
目指します。
バラバラやね。
チェック。
頑張ります。
ขอบคุณพี่ๆเลยยังครับ เป็นภาษาไทยมั่งลูก
ピピカコクナカ。
ピピカコクナカ。
ครับ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยลูก
したいな。
ハンマーで開ける。
ไม่มีคัตเตอร์
え？
<laughs>
これ
じゃらじゃらじゃらん。
わーい、
あー、じゃんじゃらじゃん。お、なんか、あ
お手紙。
りますよ。
わ
違う。
Do you remember
ー。
your first
わー、下見て。
subscribe? <laughs>
すごい。
おむつみたいな素材。食べるのいただく。うん。
すごい綺麗。
貸して。
あ、落とさないでね。落とさないでね。
おー。แบ่งให้พี่ถือด้วยลูกอีฉัน
ここから。
My heart's been ripped wide open.
ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของโล่เงิน 100,000 ซับของบ้านนากาชิมะนะคะ ต่อไปนี้บ้านเราก็สัญญาว่าจะลงสิ่งดีๆที่มีประโยชน์แล้วก็ให้ความสุขกับผู้คนแบบนี้ตลอดไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามากันสายแล้วก็เลยได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอลาไปด้วยฉากการเก็บของกลับบ้านเลยละกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
So many mixed emotions. It's like I finally noticed I've been set free. I've been set free.
ได้ไหมครับ ลูก
I spent a lifetime running, fearing what I'd become if I stopped playing goalie on all of my thoughts, yeah. Speaking out straight from my heart, but now I see. But now I see. Oh, I see this love is taking over, breaking through my chest and overflowing. With every single beat, it pulls me closer, closer to you. I'm never gonna hold back being someone to lean on. I'll always be that 2 a.m. phone call when you need one. When everything in life is getting harder to shoulder, I'll be your soldier. My heart's been ripping wide open, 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 wide open. My heart's been ripping wide open, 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 wide open.